สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันเนาะราคามันปีนี้นะครับ ราคามัน บ่โดนใจปานใดนะครับ ราคามันบ่ดีนะครับผม แป้งดีปานใดราคามันบ่ได้นะครับ ราคามันบ่สูงนะครับเฮาก็ขาดทุนคือเก่านะครับ สรุปแล้วปีนี้นะครับย่ำแย่กันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรที่นะครับที่เฮ็ด สวนมันนะครับ ปีนี้นี่บอบช้ำกันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับผม บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็สร้างนะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งดีปานใดนะครับผม ก็ขาดทุนคือเก่านะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้ง28 29 30ก็สร้างนะครับผมราคาแค่ซ้ำนี้นะ ฮะพี่น้องบางท่านนี่ก็บ่ได้ไปขายโรงงานนะครับ พี่น้องบางท่านบ่ได้ไปขายโรงงานขายตามร้านย่อยทั่วไปนะครับก็ได้แค่บาทกว่าๆบาท 30 บาท 40นะครับสรุปแล้วก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับที่อยู่ในประมาณนี้นะครับผมแล้วทางร้านเพิ่นก็รับไปนะครับรับไปกับ เอาไปส่งอีกต่อหนึ่งไปวัดแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งทางร้านก็ลุบคือกันนะครับผมก็สอบถามกันนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะแล้วก็เฮาบ่ได้มี รถใหญ่นะครับพอสิได้แก่เขาไปขายโรงงานนะครับก็เอาไปขายตามร้านย่อย ร้านน้อยตามหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็เอาไปนะครับเพิ่นก็ไปวัดเปอร์เซ็นต์แป้งคือกัน บางแปลงก็มีแป้งบางแปลงก็บ่มีแป้งนะครับเพิ่นก็ลุบคือกันนะครับ ปีนี้สรุปแล้วนะครับ มันก็ อยู่กับราคามันนะครับที่มันตกต่ำแห้งมันเลยเฮ็ดให้ ทุกอย่างบ่ดีขึ้นนะครับผม กะเปอร์เซ็นต์แป้ง20 30กะสร้างก็ได้บ่ถึง2บาทคือเก่านะครับผมก็ได้บ่ถึง2บาทคือเก่า ก็ได้แค่บาทกว่าๆบาท70บาท80บาท90หรือว่า ดีแน่นะครับทางโรงงานบางโรงเพิ่นก็ซื้ออยู่เกิน2บาทไป2บาท15ตังค์จังซี่นะครับผม สรุปแล้วปีนี้ก็คือยับเยินเลยนะครับก็มาเว้าเล่าสู่พี่น้องกันฟังนะครับมา ในช่วงนี้นะครับก็มีมันนะครับที่ยังบ่ทันได้ถอนออกขายนะครับ เพราะว่าโรงแป้งเพิ่นปิดนะครับร้านมันเพิ่นก็เริ่มปิดกันทยอยปิดกันแล้วก็ซื้อในราคาที่ต่ำนะครับ เพราะว่าเพิ่นขนส่งไปขายโรงงานที่ไกลออกไปอีกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ราคามันตกต่ำลงอีกนะครับผมตอนนี้สรุปแล้วราคามันอยู่บาท 1 บาทถึง1บาท10ตังค์นะครับ1บาทถึง1บาท10ตังค์ที่อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับปีนี้ย่ำแย่มากนะครับผมรอนะครับรอในช่วงนี้ก็รออีกประมาณเดือนสิงหานะครับเป็นเดือนสิงหาเป็นมันเดือน11นะครับผมเป็นมันเดือน11เริ่มออกนะครับทาง โรงงานเพิ่นจั่งจะเริ่มเปิดอีกเทื่อนึงนะครับ บางโรงนี่เพิ่นปิดไปแล้วนะครับ บางโรงงานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปิดนะครับ แต่ว่าราคามันอับลงนะครับ ราคามันน้อยลงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งนั่นล่ะพี่น้องนะครับผม เว้าง่ายๆว่าราคามันแฮงถูกนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็แฮงบ่ได้บาดนี้นะครับ ในช่วงฝนตกลงมาเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์แป้งต่ำลงอีกนะครับผม มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีผลกระทบนะครับ ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่เฮ็ดสวนมันนี่หลายนะครับผม ยังสู้ครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน สู้ต่อไปนะครับผม เพราะว่าอาชีพของเฮานี่ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮาก็ต้องเฮ็ดคือเก่านะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ ราคามันตกต่ำนะครับ ตกต่ำตั้งแต่ย้อนหลังไปประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ ราคานี่หัวแต่เห็นนะครับผม ราคานี่หัวแต่เห็นเหลือบาทกว่าๆ บางหม่องก็เหลือ 90 ตังค์ก็มีนะครับ ก็เป็นตาเหลือโตนซาดกันเนาะ เกษตรกรหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนี่ล่ะนะครับผม สู้กันนะครับ บาดปีนี้แฮงซ้ำเติมแฮง ราคาข้าวของการเกษตรที่เฮาเฮ็ดมานี่บ่เป็นที่พอใจนะครับ ตกต่ำแฮงนะครับผม ทางภาครัฐก็บ่มีหยังมาตรการหยังมาซ่อยเหลือนะครับผม ก็ลุ้นกันอยู่ว่าสิมีหยังออกมาซ่อยเหลือบ่ ก็บ่มีนะครับผม แต่ว่าก็สู้ครับพี่น้อง หวังว่านะครับ เดือนสิงหานะครับ เป็นมันเดือน 11 เริ่มเปิดฤดูกาลนี่ ราคามันจะดีดโตสูงขึ้น ยั้งอยู่ 2 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นะ อันนี้ลุ้นกันนะครับพี่น้อง ลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันล่ะครับพี่น้อง บ่ได้มาซ้ำเติมกันเนาะ ก็มาเว้าเล่าสู่กันฟังนะครับ มาบ่นให้ฟังนี่ล่ะนะครับ อาชีพเกษตร เฮ็ดสวนมันนะครับ บ่ว่าปีนี้นี่ตกต่ำแฮงครับพี่น้อง ผู้ใดก็คือกันนะครับ ผู้ใดก็คือกันนะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อัดอั้นตันใจอีหยังก็เกี่ยวกับราคามัน อยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด อยากให้ทางภาครัฐเพิ่นซ่อยเหลือหยังเฮาก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม แต่ว่าเฮาก็ต้องซ่อยเหลือเจ้าของคือว่านั่นล่ะเนาะ ไปคิดต่อนำเพิ่นหลายก็บ่ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นมันที่เหลือตกค้างครับพี่น้อง ที่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่เป็นมันเหลือตกค้างถอนบ่ทันนะครับผม แล้วบาดนี้มาลุ้นอยู่ว่าสิงหาที่เริ่มจะถอนเนี่ย ว่ามันจะเน่าบ่ เพราะว่าฝนลงมาผ่าไวนะครับผม ฝนเริ่มตกไว ก็ได้เริ่มเฮ็ดไร่ ได้เริ่มเฮ็ดนาเนาะ เริ่มเฮ็ดนานะครับ กับราคาที่มันต่ำแฮงก็เลยบ่ได้หัวซาจะถอน ก็ถอนกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เลยมาเว้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะว่ามันสิเน่าบ่นะครับ เพราะว่าเฮาก็ สู้กับธรรมชาติเนาะแต่ฝนตกลงมานำน้ำระบายบ่ทันหรือว่าน้ำมันแฉะนะครับ มันก็เฮ็ดให้มันเน่านะครับ มันก็มีผล เฮ็ดให้ เปอร์เซ็นต์แป้งต่ำลงอีกนะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งที่ต่ำลงอีก โตที่ปลูกไว้แล้วก็ปลูกไว้แล้วนะครับผมโตที่ยังบ่ทันได้ถอนก็เตรียมเป็น ถอนออกปลูกเป็นมันเดือน 11ย้อนไว้ครับพี่น้อง เพื่อนะครับหวังว่าราคามันจะดีขึ้น เพื่อลด การขาดทุนลงในปีนี้เนาะเนี่ยครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆทายคร่าวๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับผมแต่ว่ามันนะครับรู้สึกว่าสำรวจเบิ่งหัวแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็ถือว่าโอเคอยู่สังเกตเอาครับพี่น้องฮู้ได้จั่งใดว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันดี เนื้อมันจะแน่นนะครับน้ำมันบ่หลาย นะครับผม หัวมันเฮาสิฟู หักออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมหักออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นสีขาว นะครับเป็นสีขาวนวลนะครับบ่อมน้ำหลายนะครับตัวนี้ก็คือ เฮาสันนิษฐานนะครับแต่ว่าก็บ่มีผิดพลาดนะครับได้นำเข้าไปขายโรงงานแล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งยังถือว่าดีนะครับ26 27แต่ว่าฝนตกลงมาแล้ว สิถอนออกเดือนสิงหา มันจะได้ถึงขนาดนั้นบ่นะครับผมมันจะได้ถึงขนาดนั้นบ่ตามที่เอาไปขายตามโรงงานนะครับ สายพันธุ์81ปลูกได้ทุกพื้นที่แต่เปอร์เซ็นต์แป้งมันจะต่ำแน่นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดที่นำไปขายเอง โรงงาน หันไปปลูกสายพันธุ์อื่นระยอง11ห้วยบง นะครับผม พันธุ์อีเหลียง มันสายพันธุ์ที่ผมเบาไปนี่เปอร์เซ็นต์แป้งมันดีนะครับบ่ต่ำกว่า24 25เฮาสามารถขายได้ในโรงงานนี่สบายๆเลยนะครับผมแต่ว่าสายพันธุ์ที่บ่ดีสายพันธุ์89นะครับสายพันธุ์81บ่ค่อยมีแป้ง นะครับ บ่ค่อยมีแป้งแต่ว่าหัวใหญ่น้ำหนักดี นะครับน้ำหลาย น้ำหนักดีน้ำหลายแต่เปอร์เซ็นต์แป้งมันต่ำนะครับ89คือกัน89หัวใหญ่หัวยาวนะครับผมหัวใหญ่หัวยาวหัวดก และก็เปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำครับพี่น้อง อันนี้ก็จากประสบการณ์จริงมาเว้าเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดจะไป นะครับจะนำไปขาย โรงงานเองหรือว่ามีรถขนเข้าไปขายในโรงงานก็แนะนำอีกสายพันธุ์เป็นพวกอีเหลียงนะครับเป็นพวกระยอง11บ่ว่าจะเป็นพันธุ์พิรุณนะครับเกษตรศาสตร์ลักษณะนี้นะครับผมเกษตรสีทองเนี่ยนะครับผม ปลูกได้ครับพี่น้องเปอร์เซ็นต์แป้งมันดีถ้าเฮาไปขายบ่ผิดหวังครับไปขายโรงงานเนาะสำหรับพี่น้องที่ คิดจะไปขายโรงงานนะครับ ให้เลี่ยงการปลูกพันธุ์ 81 น้ำหนักดีก็จริง แต่เปอร์เซ็นต์แป้งมันต่ำครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งมันต่ำ เฮาขายได้ในราคาที่ถูกลง ถ้าวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งมันต่ำ ราคามันก็ลดลงนะครับ สำหรับการที่ไปขายโรงงานนะครับผม แต่ถ้าไปขายตามมันรวมนะครับ เพิ่นตั้งไว้ 2 บาท ก็ได้ 2 บาทส่ำกัน ส่ำกันกับหมู่ บ่ว่าสิเป็นแป้งหลายแป้งน้อยก็ได้ส่ำกันนะครับ ให้เลือกเอา คิดเอานะครับผม สรุปแล้วก็ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ